มุชิโน่หาหกห้าหกเดือนยังไม่ได้ยี่สิบเลยก็ยังมีบางเดือน <laughs> ใช่ใช่ครับมีหลายพันบวบยาวนะคุณแม่บวบยาวมันขายดีนะบวบยาวใช่ไหมว่าลูกยาวๆนะเวลาเราทำค้างขึ้นมันจะหย่อนลงมานะ มันจะหย่อนลงมาในค้างนะเยอะเยอะมันยาวๆนะมันราคาดีมาก ลูกหนึ่งก็หลายบาทนะ แต่ถ้าพูดจริงๆถ้าประเภทเอามาพวกแกงพวกอะไรนี่สูบสู้บวบลูกเล็กไม่ได้หรอกบวบหอมลูกเล็ก บวบหอมบวบอะไรลูกเล็กนะจะดีกว่า แต่เอามาแกงมาอะไรนะ มันจะรสชาติจะดีมาก บวบเล็กๆลูกเล็กนะบวบหอมบวบหอมลูกเล็ก ถ้ามาใส่พวกแกงพวกอะไรนี้แซ่บพวกนี้รับรองไม่พลาด คุณไล่ไม่จนก็ให้หัวใจกอดเนาะก็ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะเวลาเหลือสามนาทีเนาะสามนาทีเนาะยาวไปเม็ดก็มีค่านั่นแหละนั่นแหละคุณแม่ นั่นแหละ มันอยากหายากได้อะไรนี่มันส่วนมากคนที่เขาเก็บพันธุ์ไว้นะถ้าลูกยาวๆส่วนมากจะหายาก แถวบ้านจะไม่แล้วเดี๋ยวนี้หายากมากแต่ก่อนเยอะแต่ก่อน เดี๋ยวนี้หายาก อย่าก็หัวใจกอดเนาะเหลือสามนาทีเนาะเตรียมโบกไม้โบกมือก็ได้เลยเนาะเตรียมโบกไม้โบกมือก็ได้เลย วันนี้ก็เข้าทำงานตามปกติจะได้ไป ทุบประตูให้เขาหน่อยเขาจะใส่ประตูเนาะเขาจะใส่ประตู วันนี้ก็เขาก็จะใส่ประตูก็จะไปทุบประตูให้เขา เขาจะเอาประตูอลูมิเนียมมาติดเนาะวันนี้เนาะก็เหลือเวลาสามนาทีสามนาทีก็โบกไม้โบกมือก็ได้เลยเนาะโบกไม้โบกมือก็ได้เลย เพราะว่าอีกสามนาทีก็จะลงไลฟ์ก็เดินทางเขาทำงานกินข้าวก่อนเนาะยังไม่ได้กินข้าวเช้าวันนี้ ยังไม่รู้ว่าแม่ค้าที่ตลาดเขาทำอะไรไว้ให้หรือเปล่ายังไม่รู้จะต้องออกไปดูก่อน <laughs> ลูกสั้นหอมกว่ากันนั่นแหละนั่นแหละคุณแบบลูกสั้นๆแหละมันหอมมันอันนั้นนะ บวบนะลูกสั้นๆนะมันหอม เอามาใส่พวกแกงปูแกงปลาเนี่ยหอมมาก ก็ต้องขอขอบคุณเนาะขอบคุณคุณยายขอบคุณคุณยายเจแล้วในสองทุ่มเนาะขอบคุณคุณแหม่มเนาะคุณแหม่มนี้มีโอกาส แวะเข้ามาให้กำลังใจวันนี้ก็ขอบคุณมากครับบ้านคุณแหม่มก็ไม่ได้ไปนะไม่ทันไม่ทันหลับ <laughs> หลับหลับ ช่วงนี้รู้สึกว่าจะหลับช่วงดึกๆมาจะหลับมากหลับไวมาก ก็ขอบคุณคุณยายเนาะขอบคุณคุณแหม่มเนาะขอบคุณคุณกาซ่าเนาะขอบคุณ จัดวายเนาะขอบคุณคุณไล่ไม่กวนขอบคุณ คุณแม่กุศลขอบคุณพิสาเนาะขอบคุณ คุณแมวน้ำ ขอบคุณคุณย่าอบเนาะขอบคุณคุณย่าอบขอบคุณแอดไวายนะที่มาให้กำลังใจ ก็ขอบคุณคุณบ้านไร่เนาะคุณบ้านไร่ประภัย ที่แวะเวียนมาให้กำลังใจก็ขอบคุณคุณแหม่มด้วยแหละ คุณแหม่มก็บื้อบื้อ <laughs> หลับจริงๆบ้านโยบยังไม่ได้ไปเลย เมื่อคืนนี้ก็ไม่ได้ไปบ้านโยบไปหลังบ้านแม่กลัวไม่เปิดประตูต้อนรับเนาะ <laughs> เราไปบ้านเอ็ดหนุ่มพรไปสารเจอขมิ้นเด้อเข้าหลังบ้านเจอขมิ้นเด้อ <laughs> แต่บ้านคุณแม่ไม่มีนะน่าจะเจอบวบท่านถ้าเข้าไปหลังบ้านเจอบวบเพราะปลูกบวบเยอะ ร่างกายเราเหนื่อยเราต้องการพักผ่อนครับคุณมุดใช่ อย่างยาอบเดี๋ยวยิ่งได้พักผ่อนเนาะเดี๋ยวเจ้านายเรียกละห้านาทีเนาะกลางวันเนาะกลางคืนดีๆนะเจ้านายไม่มาปลุกอีกกลางคืน <laughs> ถ้าถ้ากลางคืนยังมาเรียกอีกโอ้นอนยาอบนอนหน้าโมโหเนาะกำลังนอนหลับอยู่เนาะ ยาอบกำลังนอนหลับอยู่ในเจ้านายมาเรียกอีก <laughs> วุ่นเลยแหละวุ่นเลยแหละ <laughs> จะพักผ่อนก็ไม่ได้พักผ่อน <laughs> เปิดยี่สิบ เนี่ย เปิดยี่สิบสี่หลังบ้านอ๋อเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงอ๋อ <laughs> เดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวเข้าไปกำลังใจหมดแล้วทุกช่องแหละ เดี๋ยวแวะเข้าไปแล้วก็ต้องขอบคุณมากๆครับคุณแม่ขอบคุณคุณเจ้าเนาะขอบคุณคุณยาย ขอบคุณ แอดวายเนาะขอบคุณพี่พัฒน์นั่นแหละขอบคุณแม่กุศลเนาะขอบคุณคุณ พิสาเนาะขอบคุณคุณแมวน้ำขอบคุณคุณไล่ไม่กวนขอบคุณคุณบ้านไร่เนาะคุณบ้านไร่ขอบคุณคุณกาซ่าเนาะขอบคุณคุณสุกายเนาะขอบคุณ ใครๆหลายคนเนาะที่ไม่ได้เอ่ยรายชื่อมาเนาะก็ขอให้ท่านทุกคนเนาะโชคดีมีชัยกันทุกคนเนาะในเช้านี้เนาะในเช้าวันเสาร์นี้อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนเด้อ ไปทำงานไปไหนก็ปลอดภัยกันทุกคนอยู่บ้านก็พักผ่อนกันอย่างเต็มที่เนาะดูทีวีดูอะไรกันสบายๆ เล่น YouTube กันอย่างมีความสุข <laughs> ก็ก็อย่าลืมเนาะเจ็ดโมงเช้าอย่าลืมแวะมาให้กำลังใจกับมุด Channel เนาะ ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนโชคดีมีชัยกันทุกคนเนาะเช้านี้มุด Channal ขอลาไปก่อนทุกคนเนาะหมาวิ่งเร็วกว่าลาเนาะแต่ยังไงก็ต้องขอลาไปก่อนเนาะขอบคุณมากๆครับบ๊ายบายโชคดีทุกคนนะครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับไม่ใช่ลาก่อนนะครับบ๊ายบายเฉยๆพรุ่งนี้